สบายดีพ่อแม่พี่น้องทั้งสาวลาวและสาวไทยมื่อวัน,นี้กุุงมีเดอะซิสเตอร์ลาวยเสเอิพาพี่น้องมาเห็ดต้มยำปลาสลามไม่เคยกินบอพี่น้องอันนี้ก็เป็นเนื้อปลาสลามของเขาก็มีเดอะซิสเตอร์ได้มาน้าหมูคุนอเมริกาเขาเจาออกมาตน้นก็มีก็พว่เคยกินทักเือรออกเบื้องสิ้นมันก็เป็นตอนแบบนี้เอามาเบิ้งนึกว่ามันสิ้นหมู มาเบ่งแล้วมันโมแมนเป็นซีนปลาเนาะเป็นก้อนดอกใหญ่เลยหลังจากซอยมากก็เป็นแบบซีนและพี่น้องในซีนปลาสลามนี้ปลาตัวเดียวกันแต่ซ้นมันก็จะต่างกันบ่คคอยคือกันแต่ตอนบอน่คือกันสังเกตเบองตอนนี้เด้อมงมีซอยเห็นบอเป็นเส้นเบ่งแหมพี่น้องปลาตัวเดียวกัน แต่สิ้นอกคือกันพี่น้องเคยเห็นอกปลาสลามด้หนิ่เด้อซสิ้นมันก็จะเป็นแบบคล้ายๆสิ้นหมูตัวนี้นะโบคือสิ้นปลามันจะเป็นเ้นเป็นเ้นดีแบบนี้แหละแล้วก็เวลาซอยก็พูดซึกว่ามันมีความมันในเมือมันจะเป็นแบบคล้ายๆเขาจับสิ้นหมู มีไผ่เคยกินนเนาะปาสลามคอมเมนต์มาให้เบิง่งให้ฟังเลยเด้อว่ามันจะเปลี่ยนคือปุ่งมีเห็ดตอนี้นะพุ่งม,มีเคยเห็ดเท่อสั่วอิดแล้วเนี่ยข้างแรกได้ซีได้กินกระซิลองมาเห็ดต้มยำกินลองเบิง่งมาเดิมมาเด้อ,ดอไผ่ซีกินนำเห็น<ม>ไหมตอนนี้เห็นบุคือบุคือกับตอนที่ซอย่านไปเนาะต่างกันเลยอันนี้ก็คือเนืาา้อป่าตัวนี้นะนจากซอยแล้วก็ได้ประมาณนี้แหละ เขาก็มาเตรียมเครื่องเห็ดต้มยำกันเลยเนาะบัดน,นี้นะเครื่องของเขาขเขาใช้ย่างหลายใบสินไคคาคีใบขี้ผุดหมากเพชรแล้วก็บใบบัวละพากับผักหอมปี๋แล้วก็มีอันนไรเห็ดนำแต่น้าคำว่าข้างหมอมันปวดหดแล้วเขาก็เอาใบสินไคลงเอาคาลงเอาขิงลงเอาเครื่องหอมเขาแหละทุกอย่างที่เขามีเอาลงไปเลย ต้มไปจนให้มันฝดอีกแกนึงต้อหอมเขามันออกมาให้มันหอมก่อนอาจจะค่อยมาปรุงรสกันหลังจากต้มไปได้ระยะหนึ่งถ้าก็มาปรุงกันเลยเนาะก่อนเขาเอาปลาลงกุ้งมีจะใส่น้ำิกเผาของไทยเนาะ ข่าตอนนี้แซ่บเลยไบ่ได้โฆษณาเลยพวกมีจะใส่สขของบวงตักกินหรือว่าบัดเท่าซิมรด,ดมันบ่พอเขาก็ใส่เติมเขาซิมรด,ดปรุงตามใจเขามักเลยเด้อพี่นนองจะน้าจะใส่ผงนัวผงขนอนะแต่บวเป็นแป้งนัวอาจจะู้วาก่อนแป้งนัวกับบจกักใส่บวงหนึง่งน้วกะน้ำปลาน้ำปลากา น้ำปลากระปูกุ้งม,มีจะใส่สองบวงตักกิน่นก่อนมะขามใส่มะขามผงเพื่อให้มันสุ่มถ้าให้มักสมก็ใส่หลายเนะาะเพราะมักสมก็ใส่น้อยกุ้งม,มีจะใส่ปลายเป็นไรจะซีมงรสชาติบันงก่อนหลังจากนั้นกุ้งม,มีก็เอาเห็ดลงเพื่อ,อวอาจะต้มเห็ดให้มันสุกก่อน เห็ดมันนานสุกคนป่าเนาะต้มซุกๆห้อมกับใบขี้หูดนำใส่เห็ดหลายแนนก็เลยถอกลงหมดะเนาะนั่งแม่ผีน้องแล้วเขาก็มาต้มเห็ดน,นี่ให้มันซุกจนกว่ามันซุกแล้วเขาจึงค่อยใส่เนื้อปลาลงไปหลังจะเขาต้มเห็ดจนเติบซุกแล้วเขาก็เอาเนื้อปลาลงไป อันนี้ก็เป็นเนื้อปลาสลามของเฮาที่เ้าซอยแล้วนะเห็นว่นาพี<ม>่เนอะเวลากุ้งมีค้นเบิงนะ<ม>เนื้อมันจะเป็นแน่นๆ<ม>คล้ายๆเนื้อไก่บ่คือป่าเลยใส่ห<ม>อมพก,กัวใหญ่หรือว่าออเนียน จะนะะ่ากะต้มไปต่อจักหน่อยก่อนรอถ่ามันสุกและซีมรสดซาิถา้าบพออย่างจางหรืออย่างข้ากับตืมใส่กุ้งม,มีมักเพ็ดเอาพักเพ็ดใส่ตำพริกซีฟ้าบ่โคกโคกน้อยหนึ่งแล้วก็ใส่เป็นตะแซ่บบ่พี่น้องมาเด้อมากินน้ำกุ้งนีหลังจากมันฝึดแล้วข้าก็ซีมรสดาาดเนาะ แล้วก็เอาหอมลงถาถาเขาหมักแล้วรสชาติพอดีเขาหมักแล้วฮะก็เอาลงรสชาติมันจะออกเป็นสมรสจัดสมเพ็สแล้วก็หนวัวหมอดเต่าได้เลยต้มยำปลาสลามเขาก็เลี้ยงแล้วเนะเาะมาซีมเบิ้งกุ้งมีซีมตอนปลาสลามก็ค้ายๆซีมไกลนี่แหละพี่น้องอันนี้ก็เป็นขั้งแรกที่กุ้งมีเดอะซิสเตอร์ได้กินซีมปลาสลาม รสชาติมันก็แซบนัวเนาะออกมาแซบเบอร์เลยมาเด้อมาเด้อมากินน้ำก็มีเดอะซิสเตอร์โอเคคลิปนี้กับโบมี่อย่างหลายเนาะขอบใจทุกคนขอบใจทุกกำลังใจที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามเพื่อให้กุ้งมีมีอ่ากำลังใจเห็ดคลิปใหม่ๆอีกต่อไปโอเคพ่อกันไปคลิปหน้ายบาย